สวัสดีทุกคนมาชมคลิป รับซื้อเหรียญกันอีกนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญส่งไปรษณีย์ เอ๊ะป้านาตัดด้านหลังก็ไม่ได้สิ เพราะจริงๆต้องมาตัดด้านหน้า ที่ป้านาไม่ตัดด้านหน้า เพราะป้านาไม่อยากให้ เห็นชื่อที่อยู่ของผู้ส่งอะค่ะ นะคะ จึงไปแอบตัดด้านหลัง พอแอบตัดด้านหลังปุ๊บเป็นกล่องไปรษณีย์ กล่องไปรษณีย์ก็ต้องแกะด้านหน้าเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแอบแกะข้างๆ แล้วก็ค่อย อึ๊บ ค่ะ นั่นไงที่อยู่ไปแล้วไปอยู่ฝั่งโน้น พลิกไปด้านหลังละค่ะ โอ้โหหนัก อ่ะโอเค กล่องไม่มีอะไรแล้วนะคะ เอากล่องออกเก็บไว้ก่อน จะยังไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเผื่อมีปัญหาเราจะได้ มีหลักฐานเคลียร์กันได้นะคะ ส่งมาจาก FC นะคะ ไม่ไกลมากนะคะกทม อันนี้ไม่มีอะไรเนาะเขาใส่ซับมาเฉยๆ เหรียญจะอยู่ในนี้ทั้งหมด ค่อนข้างหนักนะคะ ฟังเสียง เช็ดตัดค่ะ ไม่กรีดละ กรีดแล้วโดนหน้าเหรียญ โดนผิวเหรียญเป็นกรีดแล้วโดน หลายครั้งแล้วค่ะ ที่เป็นเอาคัตเตอร์กรีดแล้ว กรีดลึกอะไปโดนเหรียญ ก็มีความรู้สึก เสียใจอะที่ทำชำรุดกับมือ นะคะ ซึ่งเราก็ถนอมแล้วแต่เรากลับมาทำซะเองอะไรประมาณนี้ แอบเห็นจดหมายแล้วใช่ไหมคะ อุ้ย เนี่ย เขียนจดหมายออก อุ้ย 41 โอ้โห น่ารักจัง แถมเหรียญอะไรรู้ไหมแถมดูสิคะ โอ้โห จะมาอะไรใจขนาดนี้ แถม 41 ด้วยนะคุณทุกคนดูนะ ไม่ได้แถมธรรมดาเลยนะ แถมดูสิ แล้วเขาส่งอะไรมาขนาดไหน เขาแถม 41 ให้ป้านาถอะ ดูสิ ดูใจเขาสิ นะคะ 2541 แถมครับ โอ้โห ขอบคุณในน้ำใจ สุดยอดน้ำใจจริงๆ แล้วสวยด้วยนะคะ เหรียญแถม ดูของแถมของชิ้นเดียวก็โอเคเลย มีความสุขเลย มาดูกันต่อ 40 เหรียญพศ โอ้โห ยิ่งกับสุดยอด สุดยอดของสุดยอดอ่ะ 40 เหรียญ 40 เหรียญพศ34 ทุกคน โอ้โห แล้วเหรียญเขาเช็ดล้างสวยใช่ เห็นไหมคะ แสดงว่าเหรียญเนี้ยต้องการเก็บเอง ตั้งใจเก็บเอง ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ทำขายแน่นอนนะคะ ถ้าทำขายคงไม่มีเวลามาขัดล้างแบบนี้นะคะป้านาถเดาได้นะคะ ถ้าเราขายอะนะ คือซื้อมาขายไป เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่เอาล้างเนาะ อันนี้คือ เช็ดล้างอย่างดีค่ะ ขัดอย่างดีเลยนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะ แล้วไม่น้อยเลยนะคะ 40 เหรียญเลยนะคะทุกคน โอ้โหป้านาดีใจมากเลยที่ได้ล็อตนี้นะคะ 10 บาทนะคะ ปี 2534 นะคะ มาทั้งหมดนะคะจำนวน 40 เหรียญ นี่แหละค่ะเหรียญที่ป้านารับซื้อนะคะ ทุกคน เหรียญที่ป้านาต้องการนะคะเนี่ยค่ะ 10 บาทปี 2541 อันนี้ป้านาที่เขย่าเขย่าจะให้เขากระจายกระจายให้เต็มมือ ไม่ได้เขย่าให้มีเสียง นะคะ ให้กระจายกระจายโอเค เนี่ยค่ะ จะได้ดูทั่วๆไปจะได้ดูเหรียญอื่น จะได้ดูให้ได้หลายๆเหรียญจะได้ไม่ห่ออยู่ที่เดียวกระจายกระจายค่ะนะคะเนี่ยค่ะ 10 บาทปี 2534 ค่ะ 2534 นะคะ 2534ป้านารับซื้อเหรียญละ 30 บาทนะคะทุกคนนะคะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนมาเลยนะคะ เบอร์ไลน์ป้านาถคือ 0 6 2 6 2 7 2 5 5 5 นะคะ เพิ่มเพื่อนในไลน์มาแล้ว นะคะป้านาถกดรับเพื่อนแล้วท่านก็ถ่ายรูป เหรียญส่งมาให้ป้านาถดูนะคะ ถูกต้องตามนี้นะคะป้านาถก็ ส่งที่อยู่ให้ค่ะ ได้ที่อยู่แล้วนะคะ ท่านส่งเหรียญมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เขาก็ทำตามขั้นตอนนี้ที่ป้านาถพูดนี่แหละค่ะ ส่งเหรียญมาให้ป้านาถนะคะ ของถึงป้านาถโอนเงินทันทีเนี่ยค่ะ อันนี้ของเพิ่งมานะคะ มาถึงป้านาถก็ถ้ามีเวลานะคะป้านาถก็จะเช็คเลย เช็คเสร็จถูกต้องครบเรียบร้อยโอนเงินทันทีนะคะป้านาถจะ เรื่องโอนเงินนะคะป้านาถจะไม่ช้าค่ะ เพราะว่าป้านาถเข้าใจว่าทุกท่านที่ต้องการส่งของมาขายคือต้องการ ใช้เงินจริงๆนะคะ จะใช้หรือไม่ใช้ก็คือเงินของเขาเนาะเป็นส่วนที่เขาจะต้องได้นะคะ แล้วเขาส่งเหรียญมา ในช่วงเวลาที่ส่งป้านาถเชื่อเลยว่า บางท่านอาจจะใจไม่ดีแหละคิดแหละจะถึงไหมนะ ถึงแล้วจะรับไหมนะ ถึงแล้วจะมีปัญหาอะไรเปล่านะ เหรียญที่ส่งไปเนี่ยจะมีปัญหาอะไรระหว่างทางหรือเปล่า ถึงป้านาถหรือเปล่าถึงแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะว่า ยังไม่ได้เงินก่อนเนาะต้องส่งเหรียญมาก่อน บางท่านนะคะ FC ของป้านาถนะคะ จากเชียงใหม่อ่ะ เขาส่งมาทีหลักหมื่น อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งโดยประมาณนะคะ เหรียญที่เขาส่งมาน่ะในราคาหลักหมื่นบาททุกครั้งที่ส่งมาป้านาถ นับถือน้ำใจคือกล้ามากอะค่ะนะคะ กล้าที่จะส่งของไปให้ก่อนราคาเป็นหมื่นโดยที่เราก็ไม่เคยเจอกันเนาะไม่รู้จักตัวตนกันเพียงแต่รู้จักในเนี่ยค่ะ ในช่อง YouTube ที่ป้านาถทำ YouTube อย่างเงี้ยค่ะค่ะ แล้วก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญ5 บาทปี 31คือเหรียญ5 บาทเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วตามจริงแล้วป้านาจะไม่ได้รับ51ค่ะพี่31 51ค่ะแต่อันนี้เขาส่ง34มาซึ่ง34เนี่ยป้านาต้องการเยอะมากนะคะมีความต้องการสูงมากค่ะเขาส่งอันนี้มานะคะจะมีอะไรติดมาด้วยป้านารับเอาหมดเลยค่ะ จะมีเหรียญอะไรติดมารวมกับอันนี้นะคะรวมกับ34นะคะมี34และ41เนี่ยค่ะมีมา2รายการเนี้ย จะเป็นอะไรที่ติดมาด้วยนะคะปนมาป้านาเอาหมดเลยนะคะป้านาเอาหมดเพราะว่า ป้านาถือว่าได้34ป้านาก็ขอบคุณเขามากแล้วนะคะเพราะว่าหายากแล้วค่ะหายาก ค่ะอันนี้ก็จะเป็น10 บาทปี2542โอ้โหสวยมากทุกคนโอ้โหเหรียญสุดยอดเลยอ่ะสวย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 โอ้โหเขาคัดเหรียญสวยเก็บ เชื่อเลยเขาคัดเก็บนะคะเหรียญสวยๆใช่ไหมคะเก็บเอง ค่ะแล้ว ถ้าอย่างเงี้ยป้านารู้เลยว่าเขาอ่ะมีความเสียดายมากเขารักของเขานะคะไม่จำเป็นเขาคงไม่อยากขายอันนี้เข้าใจได้นะคะเดี๋ยวป้านารีบจบคลิปแล้วป้านาจะรีบโอนเงินทันทีเลยนะคะค่ะโอ้โหเหรียญสวยจริงค่ะสวยจริงเขาบอกค่ะ โอ้โหมีความสุข เนี่ยค่ะเห็นเหรียญสวยๆนะคะเพราะมี FC บางท่านแนะนำป้านามาว่าให้ป้านาคัดเหรียญสวยๆแยกขาย จริงๆป้านาไม่ได้คัดป้านาจะรวมไปหมดเลยแล้วก็ให้ไปลุ้นตัวเองเหรียญมีตำหนิเหรียญผิดปกติอะไรเงี้ยค่ะป้านาก็จะรวมไปหมดแล้วให้ไปเพราะป้านาขายส่วนมากจะเป็นขายส่งจะขายล็อตใหญ่ค่ะป้านาก็ให้เอาไปลุ้นตัวเองป้านาไม่มีเวลามาคัด แต่มีหลายท่านที่บอกว่าอยากได้เหรียญสวยๆขอให้คัดให้หน่อย ซึ่งป้านาก็ลำบากใจถ้าป้านาคัดเหรียญสวย มาขาย แล้วคนที่เหมาเยอะๆซื้อเยอะๆเขาก็ได้เหรียญไม่สวยอะสิป้านาคิดอย่างนั้นไงคะป้านาเลยไม่ได้คัดจนวันนี้ป้านาก็ยังไม่ได้คัดมายังไงก็ไปอย่างนั้นเนี่ยอันนี้ถ้าไปเจอตกตรงที่ คิวที่ป้านาจะส่งให้ใครเขาก็ฟุกไปก็ได้เหรียญสวยๆไปใช่ไหมคะเนี่ยค่ะป้านาจะใช้วิธีนี้ป้านาจะไม่คัดแยกว่าเหรียญสวยเอาไว้เหรียญไม่สวยขายไปอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะป้านาคือ จะรวมเลย ค่ะ จะรวมเลยเหรียญ สวยไม่สวยคือจะรวมอยู่ในที่ส่งล็อตเดียวกันไปหมดค่ะ มีอะไรอีก10 บาทอันนี้ปีอะไรเนาะ ปี43โอ้โหเหรียญสวยๆทั้งนั้นเลยดูสิเนาะค่ะ43สวยๆอันนี้อะไรเอ่ย36โอ้36ก็สวยโอ้โหสุดยอดสุดยอดแล้วนี้ล่ะ 39นี่แหละค่ะ39ยังอยากได้อยู่ยังไม่ครบออเดอร์นะคะทุกคน39ส่งมาอีกนะคะยังไม่ครบค่ะ ยังรับได้อีกนะคะ39 39 34นะคะส่งมาเลยนะคะยังไม่ครบออเดอร์ค่ะยังขาดอยู่เยอะนะคะป้านาถบอกแล้วว่าป้านาถรับเหรียญตามออเดอร์นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและขอบพระคุณ FC ที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะป้านาถจะรีบโอนเงินเลยนะคะสวัสดีค่ะ